อีก20 นาทีเดี๋ยวไป กำลังปั้นให้ติด top 100อยู่
เจอกัน
ตอนนี้อยู่120หมายถึงไอ้นี่ไงไอ้ล่าบอสอะ ถ้ายิ่งฆ่าได้เยอะมันก็ นั่นอยู่ตั้ง10,000ไอ้เหี้ยหา
เอาใส่จานมาดิใส่จานมา
โคตรยาก
เอาฮีโร่แลนด์ โอ้แล้วเพื่อนกูเรียนกูสารอ
ไม่เล่น
ไอ้เหี้ยกู
ถ้าผู้เรียนมากูไม่ได้เปิดแจ้งเตือนไว้หรือเปล่ากูเลยไม่ได้ยิน วิตัวอะไรนักหนาไอ้เหี้ย
กูเรียนวันนี้มันจะไม่มีคนว่ะมันจะโดนปิดว่ะ
กูไงกูพันขาย
โอ้แม็กบี้ดอก
ไม่หมายถึงเพื่อนกูมาบิดไง กูไม่เคยบิดแล้วนี่ไงกูก็มา เดี๋ยวกูนั่งแงคีย์บอร์ด
ผู้ลินนี้ใช่ผู้ลินนั้นปะ
เออกูเรียนนั่นแหละ
ผู้ลินโอมอะ
ฮะ
ไม่ไม่
เรียนโอมคืออะไรวะ
ผู้ลินที่มันชอบอยู่โอมอะ
ไม่ได้ชอบอยู่
ชอบโอมอ่ะ
ชอบอยู่กับโอม
อ๋ออ๋ออันนี้ชอบโอม
ไม่
ไม่แย่งเขาร้ายกูไม่เคยร้ายได้เลย
ฮะ
แย่งเขาร้ายบอสไม่เคยร้ายได้
นี่ไง ไม่รู้มันเป็นที่น้ำยาอะไรไม่รู้ของก็มา
วันนี้มึงไปไหนตอนเย็น
ไม่เป็นไร
ตอนเย็นมึงไม่อยู่
ตัดเช็ดดิ ไม่ดูไม่ได้เอามือจุ่มเอาไว้ ไม่เอานี้ปัดปัดนายว่าวันนี้เราเล่นนี้ดีกว่า ไอ้กูเรียนใจหน้าจอมันเดี๋ยวบอก
แท็กซี่121
ตอนนึงแป๊บมึงช่วยกูเรียนก่อน
มาผู้เล่นกูจ่ายให้ ผู้เล่นโอนาวเลย
ดูดิขี้โกงนี่ มาเลย
กดตัวทีเว้ยกดตัวที
ตัวทีมึงอะไม่รับกู
ตัวที1121แล้วก็ request เข้ามา
กูขอไปไม่ใช่แอปพลายอะ
ผู้เล่นอภัยแล้วเห็นมึงเลยไม่ขออ่ะ
โอ้โหนี่มันขึ้น request already
ไม่ขึ้นอ่ะอ๋อโอเคสวย
อ๋อ
ตีอะไรนั้นเลยเปล่า
ทำไมกูเปิดมันไม่ได้อะ
ทำไมล่ะ เรียนเอาของมา
แป๊บนึง display
อันนี้ไปดีกว่า
เอ้ยเปิดเพลงอะไรวะ
กด space bar เก็บของผู้เล่น
ว่า
เออนี่เอาไป
เปิดเพลงไงวะ
แล้วอาวุธกูไม่มีแล้วเอาคุณกันนี้ไปก่อน
เฮ้ย
ไปดูไทยแข่งวอลเลย์ป่ะ
ไม่ได้ดูอ่ะมันดึกเกินเลย
กี่โมงนะ
กดดีแล้วก็คลิกขวา
กี่โมงนะ
เออนั่นแหละตีสามตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
อ๋อมึงไงเหี้ย
ทีนี้แข่งประเทศอะไรวะทำไมถึงเป็นงั้นนะ ปีมึงระวังตายนะเริ่มกันหมดแล้วนะ
นี่คืออะไร
กูเรียนมีก่อนยัง
มีแล้วนี่เรียนใส่ก่อนยัง
เดี๋ยวกูดูแชร์ก่อน
ใส่หมดแล้วใช่ปะ
กูเรียนเปิดแชร์อยู่วะ ไม่รู้เรื่องกูเรียนเด็กคนหน่อย
กูลินมันไม่มีรองเท้าดีเลือดนี่หว่ากูเอานี้ไปใส่ไป
มึงมีเหรอ
กูไม่มีเหมือนกันอะไม่กูเรียนใส่ไปเถอะ
ดีอ่ะ
เออเพื่อนกูเสียสละว่ะ
แป๊บนึงหาของ
แบบ เสียสละ
มา let's go
กูต้องดีใจไหมไม่เป็นไร
นี่เข้ามากูลิน ระวังอย่าบอลนั้นสองอย่าบอลเจ็บ ใช้ธนูใช้ธนูกูลินยิงไกลๆไปสู้กับมัน
จิ้ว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  โอ้
เหี้ยละ
จะตายแกไม่หนีไป
กูไม่มีรองเท้าอีกเลือด
ไม่เป็นไรกูไหวใช่ป่ะกูแบบ
ตายตาย
กูเรียนไปอยู่ใกล้กูเรียนหลบแทนหลบ ไปอยู่ไปอยู่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตัวแรงมากเลย
โอ้ยมานากูหมดกูเรียนมันจะมีมานาอยู่ข้างใต้ถ้ายิงไม่ออกแสดงว่ามานาหมดกูเห็นกูเรียนยิงนี่ รอมารีโหลดก่อนรอมาเต็มหมดได้เดี๋ยวรอร้านอ่ะเดี๋ยวไอ้เต้มันก็ตี
เฮ้ยจะตายแล้ววะไม่มีรองเท้าเลือด
ถอยมาเต็มถอยมาถอยมากูเต็มอ่ะ จิ้ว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 โอ้ยที่นี่ย้ายหาแม่ง สี่หลอดเพื่อนเลือกสี่หลอด
ตายแน่ ลองไปอ๋อมีร่างหมาป่าอยู่เลยทำมาทำมา
แล้ว
กูโดนอะไรแล้วทำไมจะตาย จิ้ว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 
เป็นนี้เรียน
อยากตาย
ระวังตายระวังตายร้านเลยร้านเลยกูเลย สวย
เฮีย
เก็บของเลยกูขอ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 กู
อุ้ยรองเท้าแก๊สรองเท้า ออนก่อนออนก่อน
มันพ่อมึงเอาดีๆ
โอ้ยเหี้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย ได้ละ
กูเรียนเดินต้องเดินมันถึงจะดี ไปอยู่ไปอยู่
ไฟรีเลือดเท้ารีเลือดโอ้
กูเรียนได้ของไหมนะเมื่อกี้
จริงได้ของมันอะ
ได้
กูลินน่าจะได้เวลนะ7เวล
ไม่ ไม่มีน้ำแข็ง
จริงไม่มีกระทาฮิวอะแม่งทำไงดีวะ
ไหนอยู่ กูไม่มีอ่ะ
ให้กูจะหมดแล้วอะ แค่2,000กันไฟ100
เฮ้ยมึงกูอยากตีบอสแค่นี้อีกรอบอ่ะเฮ้ยอีกสองรอบอ่ะมันกูจะได้ไอ้นี่
ของใช่ไหม
เออของลุงอ่ะ
อ่ะรอก่อนตีตัวนี้ดีกว่าตัวนี้จะง่าย
มานะ กูอยากเปลี่ยนตัวเปลี่ยนไหนวะ
เฮ้ยมึงจะเดินลงบ่อทำไม
ไม่กูไม่ได้มอง
แล้วไม่เปลี่ยนตัวเล่นวะ
อุ้ย อุ้ยอ๋อกูต้องเติมไอ้ที่มันหลอกกูแม่งให้กูกดเคมไอ้สัตว์
อะไรกัน แต่ตามมาคุณลิน
อ้าวเดินไปไหนวะอ๋อ
เอาดันมาตีตัวนี้คุณลินมีกันไฟปะ
กันไฟเป็นอันไหนวะ
กดดีอ่ะแล้วก็ไอ้สแตทฝั่งซ้ายล่างอ่ะมีไฟเลยแซนปะ
ไม่มีนะ
ไฟเรียนไฟไฟเนี่ย
ซัมเมอร์แม่เธอจะมีเขา
กันตายแน่
ที่ฉันอยาก
อ่ะลงมาลงมา
เหลือที่หนึ่งให้เอ็มฉันยังเหลือที่หนึ่งให้
กูไม่น่าหลีกตัวนี้มาเลยวะ
ใช่เหรอเพื่อน
เอ็ม
ให้เธอเปล่า
อ๋อตัวทีต้องเสียเวลา ไอ้ที่นี่พาเดินมั่วอุ้ย
ม่วงกูเคยเปิด2กล่องในดันเจียนแล้วกูได้ลุง2อันละเฮียโคตรดวงดีเลยดวงหมดแล้วมากับพวกมึงเนี่ย
ไอ้แม่งไม่พาไปตี
มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปตีให้สมใจมึงเนี่ย
ต้องเข้าไปข้างในนะคุณ
โต มาแล้ว
ไหนมันวะ
ยิงตัวเล็กยิงตัวเล็กก่อนถ้าตัวเล็กมายิงตัวเล็กก่อนนะ เอาไปดีนะอันนี้อันตรายมากเลย
ใกล้ๆใกล้ๆ
เฮ้ยไปต้นฟ้าผม
ใกล้ๆยังไม่โดนเลย
หลบลูกใหญ่ได้แล้วใกล้ๆจะไม่โดน
เออ
ลูกใหญ่อะไกลๆมันจะหลบง่ายใช่ปะหลบลูกใหญ่เสร็จเข้าข้างใน
เอ้ยเอาน้ำกูหมด
ลองไปขึ้นครับนะขึ้นครับตายนะ
อย่า
ลูกน้องมาลูกน้องมาลูกน้องมา
เอากูยิงไม่โดน
ยิงไปยิงไปยิงไป
เสียเวลา
อย่าลงบ่อนะลงบ่อตายนะ มาหมดหรออยู่กันอยู่กันไหม
เออ
ลองตายด้วย วางวาง บุรีรัมย์กิ้งเท้า
อุ้ย
เลยเลย
เอามานาหมดว่ะ
รอระวังไงนิ่งไงนิ่ง
มันไม่มาหรอกกูรู้นะกูรู้เหลี่ยมเกม ปิ้ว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 
ลูกสายฟ้าแม่งโกง
เฮ้ยตีดูดเลือดด้วย มันไม่มีเหรอ เฮ้ยตีดูดเลือดด้วยเฟียส
เดี๋ยวดูแล้ว โอเคกูรีรับไปกับมึงอะ เฮ้ยตาย
เจอกูโจ๊กเจอกูโจ๊กถึงจะไปไม่เป็น
ลูกน้องมา มาเฮียวเลย
เฮ้ยเหี้ยบูดีโอ้โห
มาหมดแล้วแบบ ต้องมาสักคน
กูตาย
ไป
อุ้ย
ไม่มีเกิดแม็กลอง เอาเรื่อยๆเดี๋ยวเลยพี่
ตายกูตายเพื่อนกูตาย
ลิงกลับกดพอเท่า
เพื่อนก่อน เพื่อนกูตาย
ดูแล้วกำลังจะออกไปรับโง่เนี่ยกดทำไปว่าที่ไอ้ตัวผู้หญิงกันน่ะ เปลี่ยนอาชีพไปแม็กไป
เออเนี่ยกูจะเปลี่ยนกดตรงไหนแล้ววะ
ออกมาเริ่มต้นออกมามานี่ขึ้นบนมานี่ก็ไอ้ลงนั้น
ไหนลุงไหนอ่ะ
ลงนี่ไง ดีป่าวะ ในคอมเมนเตอร์เก่งกว่าเยอะ
กูไม่มีอาชีพโอ้
ไม่มีได้ไง
ไหม
มีนะ
สมองกูจำแต่เรื่องเรียน
อ่ะ
โอ้สภาพ
มาไอเซิร์ฟนี้ตีกันได้นะ นัวเลยนัวเลยปุรินนัวเลย
มึงโดนกูมึงออกมา ไอ้เหี้ยกูจะตายเพื่อนช่วยกู
กูนัวอยู่
โอ้ยเหี้ยมึง มาดิโง่เอ้ยโง่เอ้ยโง่มันแรงจังอ่ะมันอยู่ที่เวลได้ปะ
ตายโยโยโยเวลมันเก็บเวลแหละ
เฮ้ยฆ่าใครวะเนี่ย
ปุรินฆ่าใครอะ
กูจะตายกูจะตาย กูจะตายอ่ะพระเจ้ากูไม่ออก
โดนไป แค่นั้นแหละไอ้น้อง
มีวิธีหนึ่งที่ไม่โดนตีเลยเฮ้ยไอ้
นี่ ตีเลือด
นี่มาดิ ไอ้ที่นี่มันล้อเราอ่ะไอ้ที่นี่มันล้อเรา เฮ้ยเฮ้ยมึงดูมาดิ
มาดิ
มันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
มาดิ กูตาย
อิว ไอ้เบียร์กูออกไปไม่ได้มันดักกูไอ้เหี้ย
เพื่อนออกทางซ้ายดิเพื่อนมันดักทางขวามันก็ออกทางซ้าย
มึงรอกูเรียก กูพิมพ์หาแม่งก่อน
เดินออกทางซ้ายไม่มีใครดักมึงเดินออกทางซ้ายมึงเดินออกทางซ้ายไม่มีใครดักมึงสักคน
มึงรอกู เบียร์ มึงเจอกูไอ้สัตว์กูพิมพ์ไปละ แม่ง
เดินออกทางซ้ายไม่มีใครดักมึงสักคนเลย เดินเดินวนๆไปให้มันหิวก่อนเปิดตัวหิว จบแค่นั้นแหละ หิวเลือด มาพาตีบอส ตามมาเพื่อน
ไปตีตรงไหน
ยังไงตามมา กูอยู่กับภูรินมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างข้างบน
ไม่มีคนตีบอสอยู่ ภูรินเราซุ่มได้ปะแล้วเราก็เราเห็นเลือดบอสใช่ปะเรามันเดินหนึ่งแล้วเราค่อยไปรัด
ตรงไป ข้ามค่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันตีไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาตีกูทำเหี้ย
ตีคนดิ
เออตีคนเดียวกูรีบไปฆ่าคนเดียว
มาตีไอ้มันหนีแล้วตีบอสมาภูรินหนีแล้วตีบอส
ไม่ว่างว่าง นะคะ เจ๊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 
คนมาโฟกัสคนก่อนนะ
นี่ไอ้ที่เฟียสแยกป่ะเมื่อกี้
กูไม่ได้แฮกเลย
อ๋อเดี๋ยว
ตีไม่ให้ตายดิเทียบหมูก่อน
เดี๋ยวอ้วน
เอามันรีเลือดอะไรเนี่ย
เอามันดีได้ไงอ่ะ
มึงเดินไปไกลเกินมึงเดินไปไกลเกิน
ตีอยู่นะ กูอยู่ในระยะมันเลย ที่ไม่ง่วยอ่ะที่ไม่ง่วย
น้ำหมดละ
เอาไอ้เหี้ยกูตีตั้งนานกูตีไม่โดน
ขยัน
ตีเทีย85ท้อกูเล่นนั้นตีเทีย85เลยลองสลับดวนอื่นอ่ะถ้าไหนมันตีเยอะกว่าก็ใช้ให้นั้น
มันแพ้ธาตุน้ำแข็งวะใช้ธนู
ถ้าสายฟ้าใช้สายฟ้าแรง
แต่รีเลือดอีกกูขอร้อง กูอยู่เนี่ยให้มึงตีเล่นเลยมาไอ้หมูอ่ะ เออตีกูไอ้หมูอ่ะ
ตีไม่แรงเลย
ไอ้กูรีเลือดแบบยับยับเลยไม่รู้ทำไม ถ้ามีอาวุธทองอ่ะไอ้ถ้ามีอาวุธลงมาดูก่อนนะว่าใครไม่ได้ใครเก็บ ไอ้อะไรอ่ะดูดีๆมันคืออะไร
อะไรลุงอะไรลุงอ่ะ
ก่อน
ทาเวลบูทรองเท้า
เอารองเท้าเก็บเลย เอาอันเดิมเก็บเลย
ได้แต่
มาตามมา
จดจำวันที่ใครแอดกูมาวะ
ไอ้คนนั้นไม่ต้องรับนะ ไปทางขวา ทางข้ามสะพานตีตัวอื่น
นี่ไหนกินน้ำบ่อเนี่ย
เออข้ามไปบ่อน้ำอ่ะมันทำให้เลือดเต็มเลย
น้ำบ่อเนี่ยเพิ่มเลือดอ่ะ นานแค่ไหน ได้เดิมเกือบอย่างเท่านั้น กูยังไม่อาบน้ำเลยเฮียกูเรียนน้ำยัง อาบแล้วเหรอ
อาบแล้ว อาบน้ำ
กลับบ้านมาเห็นเพื่อนรอในดิสเนี่ย
มาบอสอยู่นี่บอสอยู่นี่บอสอยู่นี่เร็ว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 
เออกำลังไปเว้ยกำลังไปเว้ย ไปเร็วเดี๋ยวไม่ตีร้ายละ ไอ้บอสเกี้ยนี่
เอามันรีเลือดนะตีแรงนะนี่ตีแรงนะระวังนะระวังขังนะ
ตัวไม่แรงเลย อ่ะเรียบร้อยกูโดนไม่เย็ด
ฮิวได้ฮิวได้ฮิวใช้กระทันฮิวได้ฮิวเออ
ไม่มีครับไม่มีคิวครับ
ผู้หญิงมึงเดินไม่กลัวจริง
ตัวอะไรไปรอดักแม่งมาด้วยเมื่อกี้
ไม่ใครเสีย รอตายนะกูเลยรอแม็กใช่ปะ
โอ้นี่โดนไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ได้แรงขนาดนั้นได้ไม่ได้แรงขนาด
ไอ้เหี้ยมันรีเลือด
เฮ้ยโอ้โหไม่ไหว
โอ้แม่งงงมากงงเวอร์
มันแพ้ครับแพ้ทุกท่าแพ้อะไรก็ได้ตีเลย
โอ้กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยยังไม่ทำเหี้ยอะไรกูเหม่อ
ไอ้เกมขนาดนี้มึงไม่โฟกัสมึงจะยิงโดนได้ไง
ไอ้โง่มึงอีกโง่มึงอีกพี่อัด
<laughs>
ว่ากูจะโดนยิงตาย เลยโอ้ไม่ข้ามกู
ไอ้กูรีเลือดวะ
เดี๋ยววุ้นมึงเด้
จะตายแล้ว
โอ้ยง่วงนอนว่ะกูเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่หลับไม่นอนมึงนอนมันรีเลือดอีกแล้วอ่ะ ยิงที่ชาติไหนตายไหนเลือดปล่อยก่อนปล่อยก่อน ตีไปตีไป เราไม่ให้เร็วพอมันน่าจะไม่ดี
ดูธนูเดี๋ยวกูโคตรต่อพอไปดูธนู
เดินดีเดิน
ตีใกล้เลยใครเลือดเยอะอยู่ใกล้
เออเขาจะอยู่ใกล้ไปเลย
กูเห็นไหมกูลิ้นไม่ว่าเรื่องไหนเลือดเยอะก็อยู่ใกล้หมด จะตายจะตายแล้วน่ะ
ให้มันเรื่อยๆดิ
มาดิมาดิมาดิตีเลือดโคตรเยอะ
เราตีโคตรแรง จะตีตลอดเวลาจะตีตลอด
เร็วกูแทงอยู่กูแทงอยู่
มาหมดทุกคนอันนี้อันตรายนะ
แทงอยู่
ตีมานานี่คุณลิน
กูเรียวกูเรียวตีไปตีไป
ตีไปกูตีอยู่ มันดีแน่เลยเฮีย
ไม่รีไม่รีโอ้ยเหี้ยกู
ไม่รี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 ตีไปตีไปตีไปไอ้มีคนยุ่ง หายละ
ไอ้โฟกัสมันดิโฟกัสมันดิ
กูตายเฮีย โคตรขี้เสือกเลย น่าตายกันหมดอ่ะ
ไอ้ที่นี่มันต้องการเหี้ยอะไรวะ
ต้องการแย่งบอสเรา มันเป็น
ป่วย
เดินขวามาเดินขวามา เฮ้ย บอสแมวจะเกิดแล้วแมวกัน รีละรีละ
นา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 
เดินรอบกองไฟพอดีเดินรอบกองไฟ
เฮ้ย เฮ้ยกูหา10 รอบแล้ว เฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยพ่อมึง กูตาย
มาดิกูยิงแรงมากตอนนี้ ยิงแรงมากมาดิ
แม่กูจะตายจริงเลย
ยิงแรงมากตอนนี้มาดิ โอ้โห โหดจัง เขาเปลี่ยนเซิร์ฟดีป่ะวะ
ไม่เปลี่ยนเว้ย
เราจะสู้กับมันเหรอ
แต่แล้ว
เปลี่ยนเซิร์ฟไม่ได้ถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟมันต้องออก
ไอ้เหี้ยกูเจอมันอีกแล้ว กูตาย
ตีแรงมากเลยนะ
กูไม่ออกเลยไอ้เหี้ยเล่นไปเถอะเดียว
แป๊บแต่กู
เฮ้ยมันดอกรองเท้าไอ้เหี้ยมันก็ต้องตีมันดอกรองเท้ามาดิกูขอเก็บ มาดิ มึงออกนอกมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย
แต่นั้นแหละมาดิ มาดิ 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 มาดิ
แหมไอ้เหี้ยกูเห็นอาวุธก็รู้แล้วกี่กอง
มาดิ กระจอก
ทำไม ไอ้กดดูนี่ไงวะกดดูเรื่องนะ
ที่มึงมาเดินออกมาหาไอ้โหมาละมันมาละมันมาละมันมาละ โหมันรุมกู3 คนไอ้ที่มันทำทำไมวะ ดูว่าเติม
เพื่อนเราต้องการวะ เพื่อนเราต้องการวะ เอามึงบวกกันเหรอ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 ไอ้เหี้ยทำไมกูฆ่าไม่ได้อะ ลินช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเฟียช่วยกูหน่อย
เดี๋ยว ยิงยิงยิง
ไอ้ขี่มาโอ้โหคนเหี้ยอะไรมันเยอะขนาดนั้นวะ พ่อมึงอะ
ตายนะตายนะ ตายก่อน
คนเป็นตายสวยผู้ลิน มึงดีมากเพื่อน
ตายก่อนนะ
เหี้ยเอาโง่โง่โง่ไปออกไปเหรอเดี๋ยวกูซอย เหี้ยอะไรอะโคตรโกงอะดูดิโอ้ย
อะไรนักหนาโอ้โห
เติมมั้ยเนี่ยเอ้ยรอแจมกูรอแจม รอแจมกู โอ้นี่เติมนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่เติมอันนี้เติม
กูตั้งหินมากูรู้เลย เดี๋ยวกูยิงนะไอ้สัตว์มาดิมาดิ
ตายนะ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 
อ้า
เฮียไม่อยากเล่นแล้ววะโดนดักอะ
ไม่โดนอะไรมาดิมึงมา
โอ้โห
มึงมาไอ้สัตว์ โอ้ ลองแบบนั้นมึงไปเล่นคนเดียวไป
อะไรอะอะไรอะทำอะไรอะ
ดักไหนเรียกดัก สัตว์เราก็มีของก่อน
จะตายจะตายจะตายกันหมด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 
จะตายจะตายไอ้เหี้ยอะไร
ดูดิดูดิ
รอเลย หาอะไรกูอ่ะ
เอามาเอามามาเอามาให้ได้เอามาให้ได้ ถามมา
มึงออกมาเด้
ไม่กล้าหรอกเอาอันนี้ฮิวหน่อย เราเสียเปรียบแล้วนะ
โอ้ย
ไปเถอะ
เพื่อน3 2 1กูวับกลับ
รับเลยรับเลย
คุณลินกดแพทย์วับกลับคุณลิน
ผมมันตีแรงเกินไปกลับไป
ไอ้บิ๊กทำไมทำงี้อ่ะ บอกกูจะกลับไปตัดผม แล้วก็ไปถ่ายรูปกับไอ้เค้กในตู้ติ๊กเกอร์
อุ้ย
เอามาคุยกันเหรอ
เค้กไหนอ่ะ
มาคุยกันเหรอ
ไอ้เหี้ยมาคุยกันตั้งนานแล้ว
ไอ้ทางที่ดีอะมึงเห็นปุ่มออกปะเราควรออกแล้วเว้ย
เป็นเพื่อนปะ หรือว่าคนคุยวะ
รู้แล้วไอ้เหี้ยนี่มันใส่แว่นได้ไงไม่ใช่ไอ้บิ๊กเหรอวะ
แล้วกูแจมแล้วกูแจมแล้วกูแจม โอ้ดูมันฮิวดิแม่งดูมันฮิวดิ
มึงว่ามันหน้าเหมือนไอ้บิ๊ก
ไหนวะส่งมาดิ
sorry
เฮียกูไม่อยากเล่นแล้วกูออกแล้ว
เค้กก่อน